นวัตกรรมของเรามีชื่อว่า ปั้นโดนับภาพ เหมาะสำหรับน้องๆที่มีความบกพร่องด้านการเรียนรู้และสติปัญญา รวมไปถึงบุคคลทั่วไปที่มีความสนใจค่ะ อุปกรณ์ของเรามีดังนี้ หนึ่ง รูปภาพ รูปภาพณที่นี้จะเป็นรูปภาพของคน สัตว์ สิ่งของที่มีจำนวนแตกต่างกันไป ต่อมาเป็นคำอ่าน คำอ่านของเราจะมีเลขอาราบิกอยู่ด้วย เพื่อการเสริมสร้างทักษะด้านการคิด การอ่าน รวมไปถึงทักษะการคำนวณด้านคณิตศาสตร์ ต่อมาเป็นขวดน้ำค่ะ ขวดน้ำของเรามีไว้เพื่อใส่แป้งโด และตะกร้าเอาไว้พักแป้งค่ะ วิธีการเล่นมีดังนี้ ขั้นแรกเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม ต่อมาให้เด็กๆเดินมาอ่านคำศัพท์ที่อยู่ในภาพและนับจำนวนคน สัตว์ หรือสิ่งของที่เห็นในภาพ จากนั้นให้พูดในสิ่งที่เห็นรวมกัน เช่น ตุ๊กตาสามตัว และต่อมาให้น้องๆปั้นแป้งโดเป็นก้อนกลมๆ ตามจำนวนคน สัตว์ หรือสิ่งของที่นับได้ โดยให้กะเอาเองว่าควรปั้นขนาดเท่าไหร่พอปั้นเสร็จแล้วนะคะ ให้น้องๆนำแป้งที่ปั้นเสร็จมาหย่อนไว้ในตะกร้าเพื่อพักแป้งค่ะ เมื่อน้องๆปั้นครบตามจำนวนแล้ว ให้น้องๆเปิดฝาขวดน้ำ และนำแป้งโดที่ได้ มาหย่อนลงขวดน้ำค่ะพอหย่อนเสร็จเรียบร้อยให้น้องๆปิดฝาขวดน้ำตามเดิม จากนั้นให้คุณครูหรือผู้ดูแลเช็คความเรียบร้อยค่ะ ถ้าแบบนี้คือถูกต้องค่ะ ตุ๊กตาสามตัว